สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ร้าน
@19Food&Farm
จริงๆร้านนี้เขามีฟาร์มผักนะคะแต่ว่าเรามากันตอนคืน
ไปถ่ายมืดๆให้ดู
ใช่อาหารคลีนเหมาะกับสาว healthy อย่างพวกเรา
healthy เนาะ healthy มากเลยอะ อย่างเรา เออดูน่ากินน่ะดู healthy จริงทุกคนตั้งแต่ที่เราไปกินอาหาร
อันนี้ healthy ที่สุด
เนื้อ
โรตีแกงเขียวหวานไก่
healthy
ไส้กรอกอีสาน
ร้านแบบชิลมาก
ใช่เพราะว่าไม่มีใครเลยมีเราสองคน
ใช่ ยำอะโวคาโดกุ้งไก่
เอาโรตีแกงเขียวหวานไก่ด้วยสลัด hydro ซอสซีซ่า สเต็ก pork chop ซอสพริกไทยดำ เอาซุปผัก
เป็นซุปผักไฮโดรนะคะ ค่ะเอาอีก
สปาเกตตี้คาโบนาร่าไข่แดง
มาสองคน สั่งจังเปิด10 โมงปิด3 ทุ่ม
เราก็คือไปดูผัก
ไปดูก็คือ
รับแสงจันทร์
เขาดังเรื่องผักอะไรนะไฮโดรโปนิกแปลงใหญ่จริงโอ้อันนี้ปลูกเองเลยอะออร์แกนิกเวอร์ยาวไปถึงนู่นเลย
ใช่ครับ อันนี้ก็เริ่มจะเก็บได้แล้ว
อ๋อ เขามี prop ตรงนั้นเหมือนแบบมาเก็บผักเก็บอะไร
อ๋อเราก็คือเก็บไม่ได้แล้วเนาะก็คืน
เออดีอ่ะ ใช่
จะไปเก็บผักตอนก็คืน
ไปกับเขาตอนกลางคืนทุกคนเคยกันไหมล่ะเก็บผักตอนกลางคืนอะ
จับกบ
จับกบมีน้ำอยู่นะทุกอย่างก็ได้อยู่อันนี้เป็นสลัด hydro ซอสซีซ่าโหน่ากินมากหนึ่งจานเนี่ยเยอะมากเลยอะสปาเกตตี้คาโบนาร่าไข่แดงอะโวคาโดยำอะโวคาโดกุ้งอันนี้ซุปผัก hydro พี่เล็งเมนูไว้แล้วหนึ่งอันที่พี่อยากจะกินตอนนี้
อะโวคาโดแน่เลย
ใช่
ซุปเหรอ
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้
มันดูน่ากินมาก
เราจะเริ่มจากเมนูที่ healthy ที่สุด
อืม
สปาเกตตี้คาโบนาร่า
ใช่
แต่สปาเกตตี้คาโบนาร่าน่ากินมาก
น่ากินมาก เขาใส่เบคอนด้วยปะเนี่ย หอมหอม
อร่อยอะความมีไข่ข้างบนที่เพิ่มความนัวลงไปอีก แล้วครีมอร่อยมาก รสชาติดีนะไม่เค็มไม่จืด
อร่อยชอบ
เส้นสุกพอดีด้วยโรตีแกงเขียวหวาน
แล้วก็อันนี้ก็คือสเต็กหมู pork chop
เราไปซุปก่อน เวลากินซุปนะคะเราต้องตักออกจากตัวแบบนี้
ยังไง โอ้ย ถ้าสักเข้าล่ะ
ไม่ได้มันจะไม่ถูกหลักการกินซุปสากล
โอเค
แล้วเวลากินต้องซดฝั่งนี้ อร่อยมาก
เอออร่อยอ่ะไม่น่าเชื่อตอนแรกคิดว่าจะเป็นกลิ่นผักเขียวๆอ่ะทุกคนแต่ไม่มีกลิ่นนั้น เออรสชาติดีมากเลยอ่ะ
ได้ประโยชน์เยอะมากเพราะว่าผักเยอะ
คนใครที่ไม่ชอบกินผักหรือกลิ่นของผักนะกินอันนี้ได้
เดี๋ยวเราจะกินมีซอสให้ด้วยเอาแบบไม่จิ้มซอสอะไรก่อนเลย เนื้อน่าจะไก่ป่ะ
อืม
แกงเขียวหวาน อร่อยนะ เดี๋ยวลอง อันนี้กินไม่ได้กินกับแกงเขียวหวานเนาะทุกคนอันนี้เขาให้มากินกับสลัดจะเอาอีกเหรอ
อืม
จิ้มจิ้ม
อันนี้ feel เหมือนกินแบบแกงเขียวหวานแห้งอ่ะ
ข้าวผัดแกงเขียวหวาน
อืมอืมอืม
ผักเขาอร่อยมาก
อืม โรตีแป้งนุ่มอ่ะ
โรตีแบบกรอบนอกนุ่มใน
เขาให้ชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะ
หมูไม่แข็ง หมูไม่แห้ง เขาให้องุ่นมา ไม่ใช่มันฝรั่งแต่เป็นมันหวาน
อืม
มีซอสน่าจะซอสเห็ด น่าจะซอสอะไรสักอย่าง
อืมออกเปรี้ยวๆนิดนึงอ่ะ
คือน้ำสลัด น่าจะน้ำสลัดนะ
อืม คิดว่าใช่
มันม่วง
อร่อยมาเข้ากันเนาะมา
อันนี้เป็น ยำอะไรนะอะโวคาโด
อะโวคาโดกุ้ง
กุ้งสด
แตงกวาและมะเขือเทศ และก็พริก
คำใหญ่มาก
อืมอร่อย
มันเข้ากันเฉยเลย
อืม แล้วก็
กินแล้วสดชื่นนี่
อะโวคาโด creamy มาก
น้ำยำอะรสชาติดี
เข้ากัน อืม
ร้านนี้ไม่ติดหวาน แต่เขาทำอาหารอร่อยนะ
ไม่อร่อย ใช้ได้เลย เรามาถูกร้านเหมือนกันนะเอาจริง สลัด
ผักเยอะมากแต่ชอบผักนี่นะกินง่าย
น้ำสลัดก่อนหุยมุกมันน้ำสลัดอันเดียวกันค่ะเป๊ะ
นี่คืออะไรอ่ะ
เบคอนหรือเปล่า
อันนี้ขาวๆกรอบๆมะม่วงเหรอ
หรอ
มันคือมะม่วง
อืมอืม
สลัดจะเปรี้ยวๆหวานๆก็สลัดอ่ะไป
กลับมาสายเดิม
กลับไป สายเดิม
มันมีไข่แล้วมันไม่คาวนะ เข้ากันมากเลย
ยำก็อร่อย ไข่มงคล
และเป็นสุขภาพของดีด้วยอะ
อะไรคือเป็นสุขภาพ
และเป็นผักที่มีดี
ที่ทำให้สุขภาพดี
ต่อสุขภาพดี
เหมือนเล่นยาเย็นอะ คลายคำ
ใช่ค่ะ
เหนื่อยด้วยเนี่ยเพิ่งเดาเองวันก่อนแม่เมาแม่
มองแม่
วันก่อนแม่บอกว่า
อืม
ไฟดับคือแม่ก็จะถ่ายรูปส่งให้ช่าง
อืม
ตะโกนขึ้นมาจากบนขึ้นมาถือไอ้นี่ให้แม่หน่อย
ถืออะไร
คำถามคือถืออะไรถืออะไรเอา
เก้าอี้เหรอ จับโต๊ะ
ถือแฟลชพอขึ้นไปถือแฟลชหันไปถามแม่ว่าแล้วทำไมแม่ไม่ถ่ายรูปเปิดแฟลช แล้วขึ้นไปถือไอ้นี่คือถือแฟลชทุกวันนี้เป็นแบบนี้ ต้องฝึกลับสมองกันหน่อย
ใช่แล้วเวลาส่งไลน์หามุกนะมุก
แล้วหายไปรอตอบทำไมไม่พิมพ์อ่ะเหมือนเป็นเรื่องใหญ่อะ
พิมพ์ เหมือนแบบเรียกชื่อไง
เมาให้ทุกคนฟังดีกว่า
อ๋อ
มีแมวอยู่หน้าบ้าน
อืม
มาจ้องกระรอกสุดท้ายก็เอาอาหารไปวางไว้ แมวอ้วนนี่
หน้าตามันก็น่ารักนะ ให้ทายว่ากี่บาทอะ
1,600 กว่าบาท
ที่ประมาณ1,300
อุ้ยเป๊ะมาก
อะ
1,300เท่าไหร่
1,363 บาท
63ก็คืออาหารคุณภาพเก่ง
ควรสรุปร้านนี้คือโอเคอร่อยอาหารดีดีทุกอย่างเลยราคาก็โอเคนะก็กลางๆเพราะฉะนั้นก็
ถือว่า happy ไปแล้ว
อืม อ่ะ
ก็
เออ
ยังไงวันนี้ก็ห่อกลับนะคะอันไหนกินไม่หมดก็ห่อกลับก็ฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ บาย